คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ เข้ามาแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ เพื่อจะได้มีโชคมีชัยด้วยกันนะครับคนรักรักคนให้ คนให้รักคนรักนะมันถึงจะมีโชคมันถึงจะเฮงจะปังด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ สูตรเจาะ2ตัวได้4กับ7นะครับเม็ดเดียว7นะครับแตก3ตัว076นะครับก็ ตัวเจาะด้วยนะครับก็ยินดีกับสมาชิก FC มิตรรักที่โชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตร ของมังกรทองนะครับแอดก็ บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมสูตรมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับในเดือนสิงหาคม หรือว่าเดือน8นะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่7แล้วนะครับผมพี่น้องที่เคารพรัก7ครั้งนะครับเข้า6ครั้งนะครับพลาด1เข้าล่างเข้าบนก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับวันที่16วันศุกร์เต็มคาราเบลนะครับแตก3ตัวข้อสอบบวกที่482076นะครับบางที่เอา48นะครับเป็นข้อสอบล่าง นะครับบางที่ก็82นะครับบางที่ก็220นะครับสำหรับ076บนด้วยกัน งวดนี้นะครับผมพี่น้องที่เคารพรักนะครับแตก3ตัวนะครับ076เม็ดเดียวแอดจะได้7ได้7นะครับก็ มาแตก3ตัวตัวเจาะนะครับก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับนี่นะครับเดี๋ยวพี่น้องที่ไม่ได้อยู่ในบ้านหรือว่าไม่ค่อยได้ดู นะครับเดี๋ยวจะว่าแอดคิมโกหกนะครับแตก3ตัวนะครับ เม็ดเดียว7นะครับเจาะ7067นะครับผมพี่น้องที่เคารพรัก7067นะครับแตก3ตัว076เม็ดเดียว7นะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับ FC มิรักที่มีความโชคดีสำหรับใครที่อยู่ในบ้านนะครับ FC พี่น้องรับสายด่วนเอาไป3ตัวตรงๆนะครับได้มา6กับ7เจาะ076ตรงๆนะครับสำหรับแอดได้โต๊ดนะครับอันนี้ได้ตรงเลย076ได้มา6กับ7นะครับทีมงานของเราส่งให้ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับใครที่อยู่ในบ้าน เฮนะครับหรือว่าปังโปริเย่นะครับบางใครที่อยู่ในห้องตรงๆนะครับ7กับ6ทั้งเลขสูตรนะครับทั้งเลขรับสายด่วนก็มาเต็มนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ โอเคนะครับได้ที่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับของมังกรทองนะครับช่องแอดมินก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็สูตรตารางวัน ของมังกรทองนะครับแอดก็มี3สูตรนะครับในการบวกลบมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับออกวันพุธคำนวณวันพุธนะครับก็จะทำไปตามสูตรตามตารางเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับข้อสอบไทยออกวันที่16ตรงกับวันศุกร์แตก3ตัวนะครับ876ข้อสอบลาวก็ไม่น้อยหน้านะครับ076นะครับปังปุริเย่นะครับชุดวันตารางวันของเรานะครับต่อไปก็จะมีวันจันทร์นะครับก็จะมีเลข9เลข5เลข7เลข4เลข6เลข2กับเลข0คือเลขส่วนเกินสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกัน วันนี้แอดก็จะคัดลงชุดวินของมังกรทองนะครับ6ตัวนะครับก็จะมีเลข0เลข2นะครับเลข4นะครับเลข6เลข7แล้วก็เลข9นะครับ0 2 4 6 7 9สามารถจับคู่จบวินได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดออกมาให้2ตัวเด่นเน้นลูดนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับเน้น รูดอยู่ที่4แล้วก็6นะครับสายวิ่งสายรูดรูด4กับ6นะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับ4นะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับจะเจาะให้แค่3คู่ นะครับสายรูดก็รูดเลยนะครับพี่น้องเนาะปลอดภัยก็จะมี0 4 4 5เลขที่คัดออกไปนะครับแล้วก็4 7 7 4นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น4นะครับสำหรับตัวที่2นะครับสายวิ่งสายรูดเน้นนะครับรูดอยู่ที่6จะมี0 6 6 4 แล้วก็6 9นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น6หรือ FC พี่น้องก็จะไป0 6 6 2 6 7 6 5 6 4 6 9 ก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาดลากในตารางเลย4ก็เหมือนกันจะเป็น 4 0 4 2 4 7 ก็ถ้ากลัวพลาดเนาะเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับสำหรับในบ้านแอดจะเจาะให้5คู่นะครับอย่างละ5จะแถมไปอีก2ตัวนะครับเพราะว่า3คู่ มาเจาะในนี้5คู่เดี๋ยวพี่น้องว่ามันเยอะเดี๋ยวลายตาเนาะ สำหรับตัวเด่นก็ระวังนะครับ4 5 4 7 6 4 6 9นะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ สำหรับ FC มิตรรักที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้จับวินในตารางได้เลยนะครับงวดที่แล้วแตก3ตัวนะครับชุดวินนะครับ สำหรับสูตรเจาะนะครับผม FC พี่น้อง สูตรเจาะนะครับ4ตัวนะครับก็จะใช้เลขผสมนะครับก็จะเป็น4 0 5 9นะครับจะใช้เลขผสมนะครับ5 9 5 6นะครับ7 5 6 0นะครับเลขที่คัดออกไปด้วยนะครับสำหรับ6ตัวจะใช้4 7 0 9 6 4นะครับสำหรับชุดเด่น6ตัวงวดที่แล้วแตก3ตัวนะครับวันนี้ก็วัดใจกันดูว่าสูตรของแอดจะมาตามสูตรหรือเปล่านะครับ สำหรับเบิ้ลก็ระวัง4 4 6 6กับ6 9 9นะครับ9กับ6ตัวเดินกลับหัวด้วยตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆงวดที่แล้วนะครับก็แตก3ตัว076ถ้าชื่นชอบสูตรมังกรทองก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้าใหม่ที่ชอบก็ลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป คลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเม็ดเดียวหรือว่าสอบเลขวิ่งนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเม็ดเดียวเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ